ก่อนที่เราจะขึ้นไปชมความอลังการของสะพานขึงแห่งใหม่ ซึ่งเป็นสะพานพระราม 9 นะครับที่ก่อสร้างเสร็จไปแล้วเมื่อปี 2566 นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนดีกว่า สะพานขึงพระราม 9 แห่งใหม่นี้ถูกสร้างมาแล้วก็จะมีการบำรุงรักษาสะพานขึงเก่านะครับที่เรารู้จักกันดี ซึ่งสะพานขึงนั้นสร้างมาแล้วประมาณ 35 ปีนะครับจริงๆตอนนี้ก็เลย 35 ปีไปแล้วแหละก็จะมีการปิดซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็จะมาใช้บริการของทางขึงพระราม 9 แห่งใหม่นะครับสะพานขึงพระราม 9 นะครับจะเชื่อมต่อกับทางพิเศษศรีรัตน์ซึ่งเชื่อมต่อกับทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับระยะทางรวม 2 กิโลระยะเวลาก่อสร้างประมาณ 39 เดือนนะครับข้อมูลของสะพานขึงพระราม 9 หรือสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 แห่งใหม่นี้นะครับคือเป็นเส้นทางของทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกตะวันตกนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตั้งจะอยู่ที่เขตบางโพงพางยานนาวาราชบุรณะนะครับเขตราชบุรณะประเทศไทยแล้วนี่เอง ผู้ดูแลก็คือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับประเภทเป็นแบบสะพานขึงนะจริงๆไม่ใช่สะพานแขวนนะบางคนยังเข้าใจผิดข้อมูลทางด้านเทคนิคนะครับมีความยาว 450 เมตร ความกว้าง 42 เมตร ความสูง 87 เมตรอ๋อยังไม่ถึง 100 เมตรนะครับความยาว 780 เมตรนะครับจำนวนช่องจราจรก็คือ 4 ช่องจราจรไปกลับรวมเป็น 8 ช่องจราจรนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยก็คือไปกลับอย่างละ 3 ช่องจราจรนะครับสะพานใหม่นี้จะใหญ่กว่านะครับเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่กว้างที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้แล้วครับวันก่อสร้างคือวันที่ 16 มกราคม ปี 2563 นะครับแล้วก็ก่อสร้างเสร็จตอนวันที่ 30 มีนาคม 2566 นะครับงบประมาณก่อสร้างก็คือ 6,636.192 ล้านบาทนะครับส่วนวันเปิดก็คือเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี 2567 แล้วก็ตัวสะพานเนี่ยสามารถต้านทานแรงลมได้ขนาด 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนั่นก็คือความแรงของพายุทอร์นาโดนะครับ ก็คงจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับกับกรุงเทพมหานครของเรา เพราะฉะนั้นเพื่อสะพานนี้ก็เลยเป็นสะพานที่มีความแข็งแกร่งมากอีกสะพานหนึ่งของประเทศไทยเราเลยทีเดียว ไป เดี๋ยวเราไปดูกันแบบใกล้ชิดนะครับ ว่าบนสะพานนั้นมีอะไรบ้างนะครับ มีลวดสลิงเป็นยังไงบ้าง จุดเชื่อมต่อของสะพานเป็นยังไงบ้างนะครับ
ให้เดินเข้าไปในเต็นท์ไปข้างขวาติดต่อเจ้าหน้าที่ขอเซ็นชื่อได้นะคะ
ไปกันอันนี้เราสามารถที่จะสแกน QR code หรือไม่ก็ลงทะเบียนตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสแกน QR code ก็ลงทะเบียนพอลงทะเบียนเสร็จ
ทุกคนต้องลงชื่อนะคะในเรื่องของความร่วมมือทุกท่านนะคะ สแกน QR code กรอกข้อมูลเสร็จแล้วอย่าเพิ่งปิดหน้าจอนะคะจนกว่าท่านจะได้ตามมาบันทึกข้อมูลนะคะให้เปิดหน้าจอไว้เดินไป
แล้วเราก็ไปเดิน ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็เดิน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 เท่าไหร่ลืมจับเวลาเลยจับเวลาก่อน ลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็เดินขึ้นสะพานกันเห็นได้ข่าวว่าประมาณ3 กิโลก็ลองมาดูก่อน คนเดินขึ้นสะพานเพียบเลย ตอนนี้เรากำลังเดินบนถนนที่เป็นสะพานขึ้นไปยังสะพานขึงแห่งใหม่ครับสะพานขึงพระราม 9แห่งใหม่ ที่เป็นสะพานขึงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ ส่วนที่เห็นแดงๆนู่นเต็มไปหมดเลยนั่นคือสะพานขึงพระราม 9เก่านะครับ ฝั่งออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปพระราม 2 เพราะสะพานขึงพระราม 9เดิมนี่ความชันค่อนข้างจะเยอะแล้วก็จะรถก็จะติดตรงทางขึ้นนะครับ เยอะมากๆนะครับ แต่พอเลยกลางสะพานไปแล้วรถก็จะไม่ค่อยติดแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพอสะพานขึงพระราม 9แห่งใหม่เปิดให้บริการแล้วเนี่ย ความชันที่เขาบอกว่าลดลงเนี่ย จริงๆมันก็ ไม่ชันลดลงนะไม่ชันลดลงหรือเปล่า ก็คือมันจะไม่ชันโหดแบบเก่าอะ มันจะช่วยเรื่องการจราจรเรื่องการไต่ขึ้นความสูงได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องลองดูกันนะครับ ตอนนี้เราเดินมาสะพานหนึ่งก็ใกล้จะถึงกลางสะพานละ อย่าเรียกว่ากลางสะพานนะถึงจุดสูง ที่ไม่ต้องเดินไต่ความสูงขึ้นแล้วครับแล้วตอนนี้คือ ด้วยความสูงของตัวสะพานขึงพระราม 9เนี่ยนะครับเราก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ค่อนข้างจะกว้าง เมื่อเขาก็จะมองเห็นถึงสะพานภูมิพล เห็นเมืองกรุงเทพของยามค่ำคืนได้ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ แต่จริงๆตอนที่เราขับรถขึ้นมาเราอาจจะถ้าเป็นคนขับก็จะไม่ค่อยได้มองจะมองแต่ด้านหน้าเนาะ ถ้าคนนั่งก็อาจจะได้มองบ้างด้านหน้าด้านข้าง เก็บไว้เป็นภาพความทรงจำนะครับที่ทางด่วนจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มาเดินขึ้นเนี่ย มันก็จะมีเพียงแค่ไม่กี่ช่วงอะนะ ก็เหมือนกับตอนที่สะพานขุนพระราม 9ที่เปิดใหม่ๆว่าจะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปเหมือนกันแล้วคนก็แห่มาเพียบเลย และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เปิดให้ประชาชนได้ขึ้นเหมือนกันนะ มุมนี้เนี่ยเป็นมุมคนชอบถ่ายรูปไว้ตรงนี้นี่อย่างนั้นเรามาดูวิดีโอของเราดีกว่านะครับ นี่มุมนี้เลยคนเพียบ สำหรับใครมาช่วงนี้นะช่วงที่เขาเปิดให้ เดินเข้าชมในซึ่งเป็น3 วันสุดท้ายแต่จริงเราวิดีโอจะโพสต์นี่อาจจะเลิกไปแล้วล่ะแต่เราดูบรรยากาศหน่อยดีกว่าเนาะ อย่างน้อยถึงงานจะเลิกไปแล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังมีบรรยากาศของสะพานที่เขาจะเปิดให้บริการในอนาคตนะ ของกินเพียบเลยเราจะถ่ายสะพานหรือถ่ายของกินดีเนี่ย คือของกินวันหนึ่งเขาก็จะกลับไง แต่สะพานยังคงอยู่ และยังคงอยู่อีกนาน อันนี้มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาเดินเต็มเลย เราเดินใกล้ถึงกลางสะพานแล้วณวันนี้รู้สึกว่าฝั่งนู้นนะทางด่วนที่ทำจะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนพระราม2นะยังทำไม่เสร็จนะณวันนี้นะ ซึ่งก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ยเขาคงจะเปิดให้ใช้บริการในเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเราเดินมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะมาฝั่งดูฝั่งถนนฝั่งขาออก ตอนนี้คือเขายังไม่ให้ข้ามนะเดี๋ยวต่อไปก็จะมีรถวิ่ง ถนนนี้ต่อไปคือเราจะมายืนดูอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ ภาพในวันนี้ก็จะเป็นภาพของอดีตไปในอนาคตนะครับเพราะว่าต่อไปเขาก็ไม่ให้มาขึ้นมาเดินมายืนอะไรแบบนี้ละ เพราะฉะนั้นบรรยากาศ ต่างๆที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วก็นะก็ตอนนี้หนึ่งอ่ะ ลมแรงเกิน ยิ่งขึ้นมาข้างบนลมยิ่งโคตรแรง ผมไม่รู้นะเวลาเปิดใช้บริการจริงเนี่ยสีสันของไฟสะพานเนี่ยจะยังคงอยู่แบบนี้หรือเปล่านะไม่ว่าจะออก แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเท่าที่ผมเฝ้ามองสะพานตรงนี้นะเขาก็เปิดไฟแบบนี้นะมานานแล้วนะ ไม่ใช่เพิ่งเปิด เพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าในขณะที่เปิดใช้บริการก็คงจะมีไฟอย่างเงี้ยอยู่ไปอีกนานอันนี้คือตามคาดเดาแล้วต้องดูว่าใช้งานจริงจะเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้ผู้คนก็มาเก็บบรรยากาศนะครับแบบประมาณว่าได้นั่งบนสะพาน พอเปิดใช้บริการเราจะมานั่งอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตรงขอบสะพานกันดีกว่านะครับขอบสะพานที่มีฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเฮ้ยนี่ทุกคนเห็นตรงนี้ป่ะ นี่เรียกรอยต่อของตัวสะพานนะครับจริงๆตรงกลางสะพานก็มีนะเพราะสะพานก็จะมีการขยับ มีขยื่น นี่ตรงขอบของสะพานเนี่ยมันจะมีสลิงกันตกนะครับ ซึ่งในแบบเดิมเนี่ยของสะพานขึงพระราม 9เดิมเนี่ยจะไม่มีตัวสลิงกันตกตัวนี้นะ อีตัวเนี้ย มีไฟช็อตไหมเนี่ยกันช้างหรอไม่ได้กันนะ <laughs> เนี่ยคือลวดสลิงเหมือนกัน เวลาการเกิดอุบัติเหตุก็ตัวนี้ก็จะคอยซับแรงกระแทกแล้วก็กันรถที่จะร่วงลงสะพานข้างล่างได้นะครับซึ่งสะพานเดิมไม่มีแต่สะพานใหม่เลยมีมาให้ละ คือจริงแล้วตัวสะพานใหม่เนี่ยคือระบบความปลอดภัยเนี่ยคือมันจะดีกว่าสะพานเดิมเยอะเลยนะ แม้ตัวสะพานเดิมเนี่ยความปลอดภัยจะสู้สะพานใหม่ไม่ได้แต่ก็แทบไม่เคยเห็นเกิดเหตุการณ์อะไรนะ แค่ทุกคนดูดิ ดูสลิงดิ นี่สลิงนี่คือสลิงแท้ๆเลยนะที่มีการยึด แต่ตรงนี้เห็นนะ ซึ่งเป็นสลิงขนาดใหญ่ไม่รู้กี่นิ้วเหมือนกันเคยหาข้อมูลมาอยู่จำไม่ได้แล้ว แล้วไปดูสลิงของสะพานขึงพระราม 9ตัวเดิมจะอยู่ฝั่งโน้น ครับ ซึ่งมันจะเล็กกว่าสลิงตัว สะพานใหม่อยู่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ขนาดสลิงคือแตกต่างกันเลย ไม่รู้เนี่ยไฟนี่เขาจะติดอยู่นานหรือเปล่านะหรืออาจจะติดตลอดไปไม่รู้นะ และที่สำคัญนะครับตัวสะพานขึงพระราม 9ตัวใหม่อ่ะมันไม่ได้มีสลิงแค่ตรงกลางฝั่งเดียวแต่ว่ามันมีถึงสองฝั่งเลยนะ คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาตลอด ทั้งช่วง ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้น ส่วนขนาดความกว้างของถนนนี้ก็จะกว้างกว่าเดิมนะครับ จากเดิมเนี่ยจะมี3ช่องจราจร แต่ดูของใหม่ดูสิ มี4ช่องจราจรแถมมีไหลทางด้วย และ4ช่องจราจรที่4ช่องจราจรใหญ่อยู่เหมือนกันนะ สองฝั่งฝั่งละ4ช่องจราจรก็เป็น8ช่องจราจรนะมันจะใหญ่กว่าของเดิมจะมีการระบายรถ ได้ดีกว่าเดิม แต่จะดีกว่าเดิมมากขนาดไหนก็ต้องรอดูวันใช้จริงกันนะครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้ปริมาณรถที่วิ่งระหว่างทางฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตก ไม่ใช่ฝั่งกรุงเทพกับทางฝั่งพระราม 2เนี่ยมันเยอะ แล้วเหมือนจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เขาอาจจะเปิด2ฝั่งด้วยกันนะครับตัวสะพานพระราม 9เดิมกับตัวแห่งใหม่ โคตรใหญ่เลย มองกลับไปบ้านนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ในช่องจราจรขาเข้ากรุงเทพนะครับ เพราะฝั่งขาออกกรุงเทพตอนนี้เขาปิดเอาไว้ไม่ให้คนเดินก็ให้มาเดินฝั่งขาเข้ากรุงเทพก่อน นี่ทุกคนดูแล้วดูเสานะ เห็นว่าเห็นเสาตัวเดิมไหม ซึ่งเสาตัวเดิมเนี่ย ข้างในเป็นปล่องนะ แต่ดูเสาตัวใหม่สิเสาตัวใหม่ตัวเบ้อเร่อเลย คือสลิงก็ใหญ่กว่าเสาก็ใหญ่กว่าโครงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างคือใหญ่กว่าหมดเลย โคตรใหญ่อะ นู่นดูเสาเดิมหรือเสาใหม่ คือจริงๆดูผ่านกล้องเนี่ยมันอาจจะดูไม่ออกนะว่ามันใหญ่ขนาดไหนแต่ว่าถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าจริงๆเนี่ยคือ โคตรอลังการ เอางี้เราดูเปรียบเทียบกับคนแล้วกันที่ยืนถ่ายรูปกันอยู่เนี่ย แล้วเสาอยู่ตรงนู้นมันไกลอ่ะ ที่ดูใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราพาไปดูกลางสะพานดีกว่าเพราะกลางสะพานตอนที่ก่อสร้างสะพานเส้นนี้ขึ้นมาตรงกลางสะพานจะเป็นจุดสุดท้ายที่มีการประกอบตัวสะพานนะ แต่ที่หลายๆคนเคยดูคลิปวิดีโอแล้วอ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดู ว่าเป็นยังไงแล้วตอนนี้เนาะไปเดี๋ยวเดินไปดูดีกว่า นี่เราเดินมาเกือบถึงกลางสะพานแล้วก็จะยื่นมีฟู้ดทรัคอีกนะ แต่ฟู้ดทรัคตรงนี้มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะ เฮ้ยมีทาโร่ทอดด้วย เดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนนี้เรามาดูสะพานเดี๋ยวครับก็จะของกินว่ากันทีหลัง อย่างที่บอกแหละครับว่าสะพานเนี่ยการที่เราจะได้ไปอยู่แบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสได้ถ่ายก็ถ่ายไว้เนาะ อย่างน้อยก็เก็บไว้เป็น ภาพความทรงจำ ว่าครั้งเราเคยขึ้นมาบนสะพานที่รถยนต์วิ่งกันหนาแน่นมากแต่ตอนนี้ไม่มีรถยนต์แล้วมีแต่คน นี่เราถ่ายกลับมาจากทางที่เราขึ้นมานะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึง กลางสะพานอยู่ข้างหน้าเรานี้เองนะครับ แต่ชิ้นส่วนไหนไม่รู้คือชิ้นส่วนสุดท้ายตอนที่สร้างสะพานนี้ขึ้นมานะ และจริงๆตอนทุกคนตอนที่เขาประกอบสะพานนะ รู้สึกว่าเขาใช้เรือ โทษครับ แล้วชิ้นส่วนเนี่ยค่อยๆดึงขึ้นมาดึงขึ้นมานะครับ จนมาประกอบเป็นสะพานได้ ตอนนี้ค่อยข้ามไปฝั่งนู้นได้เดี๋ยวเราไปดูตรงกลางก่อน จริงๆนี่เราก็อยู่ตรงกลางแล้วใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่สิเนาะ แล้วตรงไหนคือชิ้นส่วนสุดท้ายที่เขาประกอบเนี่ยดูไม่ออก เพราะพื้นถนนมันเรียบไปหมดเลยเดี๋ยวข้างหน้าป่ะ ฝั่งนู้นเขาปิดแล้วเพราะฝั่งนู้นยังไม่เสร็จนะครับนะวันนี้ รอสักพักหนึ่ง ทุกคนผมเดินมาถึงกลางสะพานแล้วผมไม่รู้ว่าชิ้นส่วนไหนคือชิ้นส่วนสุดท้ายที่ใช้ประกอบสะพานนี้นะ สงสัยคงต้องกลับไปดูคลิปเก่าๆตอนที่การทางก็ทำเอาไว้ให้ดูดีกว่ามั้ง แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นตรงเนี้ย ถามเจ้าหน้าที่ได้ไหมอยากรู้จัง อยากจะไปยืนอยู่จุดสุดท้ายตอนที่เขาประกอบสะพานน่ะ ตรงไหนไม่รู้ แล้วเราก็มาถึงจนได้เมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่แล้วถามว่าชิ้นส่วนสุดท้ายที่ประกอบสะพานตรงเนี้ยสะพานเส้นนี้เลยอ่ะคือชิ้นส่วนไหนเขาบอกคือจอยตรงนี้เลยนะครับ ตรงที่คนนั่งอยู่ตรงนี้เลยที่จะเป็นกลางสะพานเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเรามองไม่เห็นนะมองไม่เห็นจอยที่ เชื่อมสะพานนะตอนนี้เรามองไม่เห็นแต่ว่า เราจะพาไปดู แล้วกันนะครับของทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่คือจุดนี้นะครับคือจุดนี้ทั้งเส้นเลย จนถึงฝั่งนี้ เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายที่สร้างสะพานนี้ขึ้นมา เสียดายวันที่เขานำจอยขึ้นมาแล้วไม่มีโอกาสได้ดู ไงๆก็ไงๆแล้วเนาะเดี๋ยวเราข้ามมาฝั่งนี้ดีกว่าโอ้ยลมแรงดีแฮะกลางสะพานเนี่ยกลางสะพานตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะ นี่ฝั่งพระราม2กับฝั่งพระราม3และตรงนี้ก็คือจอย ชิ้นส่วนสุดท้าย ไปดูข้างนอกดูกันแล้วกัน โอเค ตอนนี้ภารกิจของเราก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้พาทุกคนขึ้นมาดูสะพานขึงพระราม 9แห่งใหม่นะครับ พร้อมกลับมาถึงจุดสุดท้าย ของการก่อสร้างสะพาน ตรงนี้ก็คือตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวแต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันว่าผมจะพาไปไหนต่อนะ บ๊ายบายครับทุกคน นี่คือทางลงนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งขาออกจากกรุงเทพ และข้างล่าง เห็นแล้วขนลุกเลย โคตรน่ากลัว